ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็อยู่กับป้อมช่อง Tamprt นะครับ วันนี้จะพามาทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูการ ถอดปลั๊กของสายคาดเบลต์นะครับ ที่มันร้องเตือนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ โอเคปลดล็อกแล้ว ตัวสายคาดเบลต์เนี่ยมันจะร้องเตือนตลอดนะครับสำหรับ Jazz GK หรือว่ารุ่นอื่นผมก็ไม่รู้นะครับ เราเสียบกุญแจเข้าไป เนี่ยมันจะร้องตีดตีดตีดนะครับ นะครับ ถ้าเราเสียบ สายคาดเบลต์มันถึงจะหายนะครับตัวนี้ เพราะปกติเขาจะมีขายตัว ล็อก ก็ประมาณ 59 หรือ 60 บาทเนี่ย แต่ผมไม่อยากเสียตังค์นะ ผมอยากลองหาดู ถ้าเราเสียบปั๊บ ไฟหน้าจอมันจะหาย เดี๋ยวเรามาลองทำดูนะครับ ผมจะเสียบนะครับ เสียบแล้วนะครับ แล้วเรามาดูหน้าจอนะครับ มันจะหายนะครับ ข้างบนจะเป็นไฟประตูนะครับ ไฟประตูนี้นะครับ ปลดล็อกครับ ขึ้นนะครับ ขับรถไปประมาณ 2-3 นาทีเนี่ย มันจะร้องแล้ว อันนี้ถอดนะครับ ถอดแล้วมันก็ติด ใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้เราจะมา ทำการ ถอดปลั๊กมัน ปลั๊กมันจะอยู่ด้านฝั่งคนขับ นะครับ อยู่ข้างใต้เบาะนะครับ เป็นตัวนี้เป็น Jazz GK นะครับ ตัว S นะครับ เพื่อนๆลอง ทำดูนะครับ จะอยู่ข้างล่างเบาะนะครับ ขออนุญาตหมุนกล้องนะครับ อยู่ข้างล่างนี้นะ นี่นะครับปลั๊ก ที่ขาวๆนี้นะ ถ้าเรากดหมุนออกนะครับ มันจะเป็นล็อกอยู่ตรงนี้ เห็นไหมมองเห็นไหมตรงนี้นะครับ ใช้นิ้วใช้เล็บกดออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าล็อกมันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับล็อกมัน อีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับ ใช้นิ้ว เล็บจิกตรงนี้มันจะลง นะครับ แล้วมาดูหน้าจอครับ ปล่อยเลย ดูหน้าจอครับ หน้าจอหายครับ โดยที่ไม่ต้องเสียบ นะครับ ฝากเพื่อนๆลองแนะนำ ทำดูนะครับ ผมก็แนะนำได้ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Jazz GK 2018 นะครับ ครับวิดีโอนี้ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้า ว่าจะทำอะไรต่อไป ขอบคุณมากนะครับที่รับชมวิดีโอ